เห็น มืดไปหน่อยว่ะ
นี่ผม พี่วิทย์นะครับผม
มืดเดี๋ยวกูไปยืนทางนี้
ทดสอบ
เดี๋ยว
นะครับผม ตัวนี้ครับเช้านี้ที่นาแกครับผม กับ Devil 380เสียงเงียบมาก โอ้หางนี้แบบ ตึงดีกว่าผมมากครับ โอ้โหรอบ โอ้ ยอด มือหนึ่งหนึ่งป้าตัว ป้าเล่น แรงมาก โอ้โห ป้า แรงมากครับผมดูครับดูครับโอ้โห ยังโหดเลยพี่วิทย์นะ ป้า แบตมาแบบแรงๆครับใหม่ๆ โอ้โห รอบแรงนี่เอาอยู่ครับลำนี้เดวิล ดูครับ เอาอยู่ โอ้โห พี่วิทย์ฮอนี้ต้อง ชุดชิกนี่ต้องใหม่จริงนะครับ เอาอยู่เลย กระแทกแรงครับกระแทกแรงดูครับ การรับพิษ เอาอยู่ครับเอาอยู่ เอาอยู่ครับเอาอยู่ โอ้โห อ๋อรับได้ครับโอ้เล่นไซส์นี้มันนะไม่รู้ว่า ดูครับ โอ้โห แกเล่นเก่งมากครับ ดูฮะ
มาอยู่จุดนี้จะได้มีเพื่อนเล่น
อ๋อครับผม พอดีแล้วครับ พอดีได้ดูมันๆเลย ทุกอย่างนี้ต้องเป๊ะเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่า พี่วิทย์แกเล่นแบบโอ้โห รอบก็จัดมากครับ
อยู่ในกลุ่มพวกนี้เล่นกันอยู่ประจำ
ครับ
ออกงานบ่อยพวกนี้
โอ้ตัวผม แต่ของผมไม่เล่นโหดแบบนี้ครับผมเล่นแบบ ไอเน้นพลิกไปพลิกมา
มาเล่นบ่อยกันมาเล่นด้วยกันบ่อย
ครับ
อยู่พัทยาอยู่
โอ้ สุดยอดเลย แรงมากครับผม
แรงไหม
อันนี้แบตนี่ก็เป็นไฟแรกเลยนะครับโอ้โห
ไปแรกเลยครับโหดๆเลย
โหดเลย แบตก้อนมาใหม่ นะครับยี่ห้อแบต นี่64โอ้โห แรงมาก